ຄອບຄົວອັກຄະໄຊ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບພໍ້ກັບຂ້າພະເຈົ້າ ຄຳມູນ ອັກຄະໄຊ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມ. ເພີ່ມເຕີມ ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຫາເຈ້ໂຮມກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ. ເບິ່ງສະຫຼັດນີ້ນະ ວ່າມັນງາມ ນ້ອຍຢູ່ຫາງາມແທ້ງາມວ່າທ່ານຜູ້ຊົມ. ເພິ່ນຄືບໍ່ຂາຍ ຂາຍບໍ່ໝົດບໍ່ນີ້ນະ. ເບິ່ງ ງາມອີ່ຫຼີໂລ.
ໄລ່ເສືອອອກຈາກນີ້ກ່ອນ.
ຈົ່ງໄວ້ເຮັດຫຍັງເຈ້ອັນນີ້ນະ? ຈົ່ງໄວ້ເຮັດຫຍັງຜັກສະຫຼັດງາມນີ້?
ອ້າວ ວ່າສ່ຽວເຮີຍວ່າຢາກໄວ້ຍຳ.
<laughs> ປີໃໝ່ຫວາ? ມີຍຳປີໃໝ່ວ່າຊັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ. <laughs> ພຸ້ນ ໂອ້ ເພິ່ນກຳລັງເອົາຫຍ້າ ເອົາຫຍ້າຢູ່ ເອົາຫຍ້າເອົາເງິນໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ແມ່ນຫຍ້າລ້າເດ້ຫັ້ນ. ເອົາຫຍ້າຂາຍ ໝື່ນເທົ່າໃດຫັ້ນ? 120,000. ຜັກຕຸ້ມແຕງທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາອອກຈາກນານຫອມເປແຫຼະ ອອກຈາກນານຫອມເປ. ເອົ້າ <laughs> ວ່າຊິຍ່າງມາເລາະມາທາງນີ້ ທາງພີ້ພັດປິດຊ້ຳ. <laughs> ໂອ້ຍ ໄປເບິ່ງວ່ານາງໂຮມເຮັດຫຍັງທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ສະຫຼັດນີ້ມາງວດນີ້ກ້ຽງຕັບເລີຍເນາະ. ໄດ້ຈັກໝື່ນ ໄດ້ຈັກລ້ານ ຈັກໂກດເດ້.
ໄດ້ 200 ປາຍ.
ເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ໂອ້ຍ ມືດເບິ່ງແມ່ຜູ້. ດຽວຊິປີ້ນກ້ອງໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງເດີ ວ່າເພິ່ນເຮັດອີ່ຫຍັງ. ໂອ້ ໂທ້ ພຸ້ນ
ຊິຫຼົກຫຍ້າອອກ ເສຍດາຍ ໂທຖາມຂາຍແມ່ຄ້າ.
ກໍໄດ້ເງິນເສີຍໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕຸ້ມແຕງໄດ້ຫາໄດ ຕຸ້ມແຕງເອົາອອກຈາກນານຫອມເປ ມັນຫຼາຍ ແຕ່ວ່າກໍໄດ້ເງິນຄືກັນ. ໝື່ນນັ້ນ ໝື່ນໜຶ່ງ 120,000 ພຸ້ນໄດ໋ນີ້ນາ. ບໍ່ແມ່ນຫຍ້າລ້າໄດ໋ ຫຍ້າໄດ້ເງິນໄດ໋ຫຍ້າ ຊິໄດ້ຫຼາຍເຕີບໄດ໋ຫຍ້າ. ຮອດ
ໄດ້ຈຸບຄ່າກາເຟບໍ່?
<laughs>
ພໍໄດ້ກິນກາເຟນີ້ນະ.
ໄດ້ຈັກໝື່ນເກາະສະຫຼັດນະ ລືມແລ້ວ.
ໄດ້ 240 ໝື່ນ.
ງວດນີ້ຕິ?
ເອີ ງວດສອງ
ນີ້. ໂອ້ ງວດສອງໄດ້ 240 ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ໂອ້ຍ ຄັນບໍ່ເປື່ອຍຫັ້ນກໍເກືອບອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ເກືອບອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ມັນເປື່ອຍຫຼາຍຫວາ?
ໂອ້ ເປື່ອຍຖິ້ມປະມານອັນນັ້ນ 30 ປາຍໝື່ນ.
ໂອ້
ເປື່ອຍສຸດນີ້ນະ.
ຫວາ?
ເອີ ເປື່ອຍ.
ມັນຕຶບໂພດບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
มันตึบกะอันฮอดเฮาแลบ่ฮู้จังหวะมันเนาะ เดี๋ยวว่ามันสิบ่เป็นหยังหั้นนะ ฝนตกมาใส่หั้นนะ
เออ ช่วงนั้นเนาะ
เออ ช่วงมันอันกำลัง ตัวนี้ได้บ่งก่อนหมู่นะ แล้วบัดนี้ตัวใหญ่มันถืกฝนบัดนี้ปะ แล้วก็ตื่นมามื้อใหม่มาแล้วก็ โอ้ แดดออกแล้วก็สุทางหดน้ำแล้ว
<laughs> เท่งใส่ เท่งใส่
เออ ย้านผักบ่งามเด้อจ้ะ ดินบุกเบิกใหม่วะ
เออ
โอ้ย แล้วเราเปื่อยตัวเอ้ย จากหนานหนึ่ง 90,000 10 หมื่น ได้เหลือแต่หนาน 60,000
ปาด
โถ ตั้ง 10 หนานพู้นน่ะบัดนี้
พู้นน่ะ
ก็หลุดไปเลยได้หนานละ 3-4 หมื่น อ้าว เฮาว่า
โอ้ ตัวหอมปีน่ะงามแท้งามว่าท่านผู้ชม
เสียดาย เอาเทเอาว่า
นานนะหั่นน่ะงามอีหลีรอทางกลางหั่นน่ะ
เออ นี่
อันนี้ยังบ่ได้งามท่อเด้อท่านผู้ชม
ตัวนี้มันจิ้มหลังหมู่เด้
ปู๊ ตัวเบี้ยมันก็บักหลายๆ
เออ ทางนี้จิ้มล่าหลังหมู่เด้
เออ
ทางนี้จิ้มก้นหน้าก้น
พู้นน่ะ หนาตึ๊บอะ สิได้เอาเลยได้อหั่นน่ะ
เออ เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ววะ นี่เอาออกเลยเด้หั่นนี่ท่านผู้ชม
เอาออก 20,000 ครึ่งเลยเด้
นี่
เอานี่
20,000 ครึ่งกันนานนะหั่น
เออ ได้บ่ประมาณ 30,000
เกือบฮอด 30,000 บ่ได้หั่นนานหนึ่งน่ะเนาะโฮม
เออ
โอ้ โถนาเทนะวะ
ได้แต่หมื่นครึ่งหนึ่งได้
วะ
เออ
เออ แสดงว่ามันดกขึ้นเนาะ
เออ มันดกขึ้น มันหนาขึ้นนี่นะ โอ้ย
ตัดแล้วแล้วก็ใส่ฝุ่นบ่
เออ ตัดแล้ว แล้วก็อันนั้นแหละ บัดนี้หาลกหญ้าแล้วไปในโตแล้วก็ใส่ฝุ่นเลย
เออ
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยล่ะ กองไปอีก
ด้นบ่จังได้ตัดเทื่อหนึ่ง
ไม่เอานี่บ่
เออ
แค่เอาตามหลักมันแท้ๆหั่นนะ 40 วันก็เป็นติ
ว่า
เออ
เออ อันนี้หากบ่มีเวลาเนาะ
อันนี้
เมาสลัดอยู่
เออ เลยบงผักแล้วมันขายผักคือว่า มันเลยเวลาหลายดิ
กายหลายโพด
เออ
เฉพาะมัน
ใหญ่ยังเหลือเป็นตะพองตะแพงแบบนั้นค่ะ ประมาณ 40 วันก็เป็นขาย
เออ
ใส่ปุ๋ยแล้วนะ
เบิ่งความมันหนาน่ะท่านผู้ชม
ต้น พี่ลึก หนานะ
บักงาม
ปะไปนี่ละบ่ ไปมีเวลาแล้วก็จิ้มขาย
โอ้ ตุ่มแตงยังได้ 120,000 เสยเนาะ
เออ ตุ่มแตงอันนี้เว้าแลแม่ค้าน้อยเด้
เออ เขาผัดบ่เอาหลายเนาะ
เออ เขาผัดเอาซ้ำ เขาเอาได้
เขาผัดเอาดำหมื่นสองหมื่นไปซั่น
เอาดำหมื่นสองหมื่นนะ
แต่ว่าคันสิขายให้แม่ค้าใหญ่ผัดบ่ได้นะ มันมีหน่อย
เออ แม่ค้า
ซุมนั้นตัดหมดแหละเนาะ ตุ่มแตงเนาะ บ่เหลือแหละเนาะ
เบิดเลยเด้
หมดแล้ว ล้างจานแล้ว
เออ เพิ่นก็แปลกหนานดูสิ เพิ่นเตรียมสิบ่งใหม่หั้นนะ
เบิ่งต้นนี้นะ แฮงงามท่านผู้ชม เบิ่งนี่นะ
ตัวนี้บ่งมานะนี่นะ รุ่นหลังเพิ่นนี่นะ
เออ
ซีมรุ่นหลังงานใหญ่ได้ตัวนี้ จิ้มไปจิ้มมาแล้วจิ้มได้บ่ฮอดสองสามน่ะ ปะอีกบาดนี้
<laughs> ไปทางใหม่อีกแล้ว
ทางใหม่แล้วบาดนี้ อันหญ้าผักนอกก็ขึ้นเด้ซะ
เออ
สิไปหยิบหญ้าผักนอกแล้วบาดนี้ <laughs> ปบอยู่เพราะปานนั้น
เดี๋ยวสองคนเนาะ เฮ็ดสวนใหญ่สวนหลายเอากระดกกระเดีย
เอาเบิ่งความหลายโถงเอาเนาะ ยามมันถืกอันเพลงว่าเอาความหลายโถงเอา คันถืกมาแล้วกะมื่นหูมื่นตากันบ่ขึ้น
<laughs> ฮ้องเต้น่ะเนาะ คุ้ม
มื่นเท่าไหร่
เมื่อยใจ
เท่าไหร่ของตีนี่
จักแล้ว ผักบุ้งของเขาน่ะ 40 มื้อนี้นะ
โอ้ย ของเฮาก็อีกสองมื้อนี่
วะ
เออ อีกสองสามมื้อก็เป็นลกแล้วของ
ผักบุ้งวะ
เออ
เออ อันนี้เนาะ โซนนั่นเนาะ
เออ โซนนั้นก็เพิ่งอยู่ดิ โอ้ย แบบแต่ละปีผ่านมาแหละ อันท้ายเดือนนั้นนี่แหละแพงได้ตู
วะ
เออ พอได้ขาย 60 70 70 80 นี่นะ
เออ
มาปีนี้จักนี่จัก ยุ่งตุงนั่งเลย
<laughs>
บ่คือเก่า
บัดสลัดผัดไข่เนาะ
เออ สลัด
สลัดผัดไข่
โอ้ย จังแม่นเนาะวะ
ขายผักแล้วก็เอาฝุ่นลงได้ท่านผู้ชม ได้กองเก่งเพ่งอยู่เด้ เออ มันอยู่หั่นแหละเงินนะ
มันอยู่หั่นแหละ
<laughs> บ่ได้ไปอยู่ไส แม่น อยู่หั่นแหละ
เอาเก่งเพ่งอยู่หั่นเลยดิ เอาลง 100 นึงหั่นน่ะนะกะ
วะ
เออ
ขี้ไก่
ขี้ไก่
ไก่สดวะหรือป่น
ป่นแล้ว
เป่าเท่าใดหั่น
20 เขาไล่ให้ 28 บ่ 29 นี่แหละ
วะ ป๊าดโถ ยังแพงเนาะ
เออ อ้าว แค่นเอาเจ้าอื่นแต่ 30 พุ้นละตู้
วะ อันนี้ค่าประจำวะ
เออ อันนี้บ่แม่นดอก เขามาส่งใหม่เด้
วะ เออ
เขาเอาขาใหม่มาเลย
เขามาลูกค้า เขามาเอาลูกค้า
เออ เขามาเอาลูกค้าเขา โอ้ย เทื่อหน้านี่ก็สิบายคือกันเท่านั้น
โอ้
อันใดก็พวกอันนั้นนะวะ
เป็นตาเฮ็ดอยู่ได้ เป็นตาเอาขี้ไก่มาขายได้ท่านผู้ชม
ขี้ไก่
ขี้ไก่ ขี้แกบเนาะ
โอ้ย เจ้าล่ะ
ขี้แกบยังหลิ้นอยู่วะดิ
ขี้แกบเฮาบ่หลิ้นเด้อ
วะ
เฮาหลิ้นมีแต่เฮาหว่านแต่ไว้กาเบี้ยผักนะ
เออ
บ่ได้หลิ้นทั่วสวน
เดี๋ยวนี้บ่หลิ้นแล้วเนาะ แต่กี้นี่หลิ้นแกบพิลึกเนาะ
โอ้ แต่เก่าหลิ้นแกบได้ยามมันฝนนะ มันอาศัยบ่ให้น้ำฝนเซาะเด้
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งสลัดต้นนั้นนะ บักงามๆ ทางนอกท่านผู้ชม
ปอนทิพย์ดี ตัดนำ
นี่เพิ่นแปลงนานอยู่นี่เบิ่ง ผักบุ้ง แปลงนานอยู่ สิลงสลัดอีกบ่นี่นะ สิลงหยังอีก ฮะ
เอาตุ้มแตงได้เบี้ยวอยู่ดิ
เออ สิเอาตุ้มแตงมาใส่ หลิ้นตุ้มแตงอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม
แตงอันละน้อย
เท่ากี้นะ
ตอนนั้น ตรงนี้นะ
เบิ่งนี่ผักบุ้งนี่ ผักบุ้งงามเด้อนี่เด้อ เบิ่งสลัดกับพี่ โอ้ มันตอบแสงท่านผู้ชม สิไปยืนฟากนั้น ช่วงนี้ก็มีแต่นี่บ่ได้ขายท่านผู้ชม มีแต่ขายอันตุ้มแตงหั่น เฒ่ากี้กำลังแปลงนานอยู่เด้ กะสิประมาณนี้แหละเนาะ ขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ช่วยเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวเฒ่ากี้นางโฮมในการเฮ็ดการเกษตร และก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเฮ็ดคลิป โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัว ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย